ฮั้วก็บ่ทันได้เฮ็ด ดินเดินกันไหลไป เออ ดินไหลไป พู้นน่ะค่ะ ตกแฮงเด้อค่ะ ตกแฮง อืม ตกแฮงหลาย เนาะ เออ ป้าก็บ่ได้เห็นแบบ ชีวิตสภาพจั่งซี้มาโดนเด้ค่ะ นี่ล่ะ ก็ได้เห็น ชีวิต กับสภาพแบบนี้ ค่ะ เออ เป็นชีวิตบ้านบ้านอีกแบบหนึ่ง สิว่าบ่คือคุ้นเคยก็บ่แม่น มันก็คุ้นเคยอยู่ค่ะ คุ้นเคยแบบนานมากแล้ว ค่ะ นานมาก นานมาก นานมากค่ะ เป็นชีวิตที่คุ้นเคย ที่นานมากแล้ว ค่ะ นี่ป้าก็เข้ามาในครัว อ่า มาเมืองป้าพามาเมืองอยู่บ้านนั่นมันแบบ อืม ถูกละอองฝนค่ะ เนี่ย เนี่ย พูนทุ่งนา อืม ทุ่งนาเพิ่น ทุ่งนา เพิ่นหว่านข้าวหว่านกล้า เออ ต้นข้าวก็กำลังแตกหน่อขึ้นมาเด้อค่ะ เป็นต้นกล้าน้อยๆขึ้นมา บัดทีนี้คันน้ำหลาย มันก็สิตายเด้อค่ะ สิท่วมต้นข้าวตาย เออ นั่นล่ะ อุ้ย เมืองท่านผู้ชม แนมไปนี่บ่บ่เห็นแนวนั้นบ่เห็นแนวนี้เด้อค่ะ ขาวไปหมด เออ ฝน ขาวไปหมดเลยค่ะ นี่ ทุ่งนา ก็มีน้ำเออไฮ่ไฮ่นี่น้ำหลายน้ำหลาย ก็ไฮ่อื่นมันก็บ่บ่นั่นดอกเวลานั้นถ้ามันหลายจังซี่เนาะก็ต้องเป่งออกค่ะ เป่งออก คันบ่เป่ง มันสิท่วม ต้นข้าว จ้ะ เดี๋ยวคันฝนเซาแล้วเนาะป้าสิพาไปเมือง เออสระน้ำ อยู่ด้านหลัง ของอันบ้านยาย ให้เมืองอุ้ยนั่นก็งามเด้ค่ะ งาม น้ำ ฝนตกจังซี่น้ำก็สิเต็มสระเต็มนั่นแล้วล่ะ แล้วก็ น้ำก็ใส มีปูมีปลาพร้อมเด้เออพวกป้าก็เอา ปลาไปปล่อย ป้าซื้อ ปลาบู ป้าเห็นปลาบูเนาะป้าก็เลยซื้อปลาบูมาปล่อยน้ำอืม ลุงเพิ่นก็เอาปลา ช่อนไปปล่อยป้าก็ซื้อเต่ามาเอาเต่ามาปล่อยน้ำเออค่ะ นั่นล่ะเอ๊ะคือบ่เห็น ปูเนาะ ปูคือบ่ออกมาอืม คือจังไดคือต้อง ฝนเซาตกบ่ จังค่อยสิเห็นปู